วันนี้จะมาย้ายจั่นตรงนี้หน่อยผมว่าตรงนี้น้ำมันไม่ค่อยดีฮะปลามันไม่ค่อยเข้ามาเลยท่านผู้ชมเนี่ยตรงนี้เลยแต่วันนี้ผมเห็นหลังนั้นลั่นอยู่นะท่านผู้ชมหลังนี้เดี๋ยวจะย้ายกลับฮะหลังนี้นะเดี๋ยวย้ายไปเดี๋ยวดูหลังนู้นก่อนหลังลั่นนะแหมฝ่าจะลั่นได้ท่านผู้ชม จะมีตัวไหมท่านผู้ชมลองดูดิแหม วันนี้ลั่นนะท่านผู้ชมเนี้ย เดี๋ยวท่านผู้ชม รอยหญ้าแหลกๆเหมือนปลาเข้ามาตีหลังหรือเปล่านี่ท่านผู้ชมเนี้ย อย่างนี้มีลุ้นนะเนี่ยอย่างเงี้ย ให้ได้ให้ได้ ลองดูที่ท่านผู้ชม ใช่หรือเปล่ามีปลาเปล่า ลองสิ นี่ฮะ ตัวไหม ลองดิ มีตัวท่านผู้ชมนั่นนะ นั่นนั่นนั่นมีตัวมีตัวมีตัวเอาได้การได้การ เดี๋ยวลองดิลองดิ ตรงนี้ไม่ลั่นมานานเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยไม่เคยลั่นเลยปลาอะไรปลาอะไรฮึบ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  ปลาอะไรโอ้โหปลาช่อนนู่นไงเจอแล้วโอ้ตัวไม่โตท่านผู้ชมมาดึงมาดิ มานี่ฮะ แม่ช่อนน้อยช่อนน้อยผมเลยย้ายใหม่ตรงนี้ผมเนี่ยตรงนี้ลั่นประจำนะตรงเนี้ยแต่วันนี้ลั่นไหมลองดูดิท่านผู้ชม ลองดูลองดู นี่ฮึบ หลังนี้เป็นไงเฮ้ยเอ้าท่านผู้ชมลั่นอีกแล้วนั่นไงนั่นไงอันเนี้ยโอ้โห ใบหญ้าหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> หวังว่าคงไม่เป็นใบหญ้านะท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหอย่างงามอีกแล้วหลังนี้นี่เคยได้ทั้งตัวใหญ่ลั่นตลอดนะผมเนี่ย ได้ตัวใหญ่ด้วยอะไรด้วยนี้ผม ตรงนี้ปลามัน ว่าไงอะปลาตรงเนี้ยมันเข้ามาตีรังกันดีนะอย่างนี้ลองดูฮึบ ยังไงท่านผู้ชมลองดู ตัวไหม ฮึบ เป็นไงเป็นไง น้ำมันเสมอ ลั่นเองปะเฮ้ยเอ้ามีนี่ท่านผู้ชมเอาเยอะมี เอ้าไม่พลาดอีกแล้วนี่ไม่พลาดอีกแล้วเสียงอะไรครับ อ้าว เป็นไงล่ะ ไหน ได้ยินเสียงแคลกแคลกแคลก ต้องเป็นตัวต้องเป็นตัวฟึบฟึบฟึบนั่นไงวู้เอาได้อยู่เห็นไหมครับอ้าว ช่อนสองตัวแล้วครับผมมา โดดออกเรือไหมเนี่ยท่านผู้ชมมาฮึบ มา มา มาแล้วท่านผู้ชม ไม่ใช่ออกเรือซะล่ะ อ้าวโอ้โหสวยงาม หลังนี้ท่านผู้ชมเอ้าท่านผู้ชมหลังนี้ ลั่นแฮะนี่ท่านผู้ชมเมื่อคืนนี้ผมตั้งกล้องไม่ลั่นนะผมเนี่ยฮะ ลั่นแสดงว่าเข้ากลางวันท่านผู้ชมหลังเนี้ย หลังนี้ไม่ลั่นท่านผู้ชมเนี่ยฮะเอ้า เดี๋ยวเอาไงดีไปเดี๋ยวไปขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า เอานี่เอานี่เลย <laughs> โอ้ ตายเลยตอนตั้งกล้องไม่มา โอ้โห นี่ท่านผู้ชมเนี่ยฮะผมตั้งกล้องไว้เนี่ย <laughs> กลางคืนไม่เข้ามาเข้ากลางวันเข้าหรืออะไรเข้าหรือตัวอะไรท่านผู้ชมเดี๋ยวลองดู เป็นไงเป็นไง นี่ลองดู ตัวอะไรแค่นั้นแหละท่านผู้ชม ปลาหรือเปล่า ท่านผู้ชมผมว่ามีปลาเนี่ยน้ำมันไหลจอกแจกจอกแจกแจกอย่างเงี้ย ลอง นั่นไงท่านผู้ชมมีอีกแล้วจริงๆด้วยโอ้หนักด้วยเนี่ย โอ้เดี๋ยวลองดูดิ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วท่านผู้ชม เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว อ๋อมาเข้ากลางวันก็ตัวอะไรท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยๆแหกดูก่อนฮึบ ฮึบ นั่นโอ้ยนั่นไงเจอแล้วปลานั่นไง โอ้สามตัวที่สวยท่านผู้ชมเนี่ยมา มา นี่เลยโอ้โห เข้ากลางวันเฉยเลยกลางคืนไม่เข้าท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานด้วยกันนะโอ้สรุปวันนี้3ตัวเฉยเลยผมตั้งกล้องเมื่อคืนนี้ยังไม่เข้านะแสดงว่าเข้ากลางวันมาเข้ากลางวันเฉยเลยนี่ท่านผู้ชมโอ้3ตัวตัวไม่น้อยผมนี่ฮะท่านผู้ชมนี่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 โอ้ตัวนี้โตอยู่อันนี้ก็ตัวประมาณ3ขีด4ขีดนะอยู่เนี้ยอันนี้ตัวประมาณ2ขีดนะนี่นี่นี่โอ้3ตัวสวยๆครับผมจัดไป ก็ยังไงถ้าใครสนใจจันแล้วก็ลอบดักปลาตีรังก็ติดต่อมาทางแชทเพจช่างสายล่าได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ